ไปไหน แดงน้อยไปไหน ฮะ ใครเห็นแดงน้อยมั่ง อ้าว ไอ้หนู อ้าว ไป อ้าว อ้าว เอาตาเดียวเร็วๆ หมดแล้วนะ ข้าวหมดแล้วนะ ไอ้ด่างมา ด่าง ด่างเอ้ย ด่างมาเอาเร็ว ด่างมา ดู เรียกมาเอาข้าววิ่งหนี แดงน้อยเอ้ย มืดแล้ว ฝนจะตก ด่างเอาเร็ว ให้มาเอา เอาไม่เอาอย่าเอาเลย ช้า แม่จะทำที่ให้น้อง แดงน้อยเอ้ย แดงน้อยไป